นี่วันวันหนึ่งทำอะไร
หนูไปตลาดมาปา
ซื้ออะไรมาลูก
ไม่ได้ซื้อไปหาผู้ชายค่ะ
ได้กี่คนลูกวันเนี้ย
4ค่ะปา แต่ว่าเมื่อ3 วันที่แล้วหนูก็เพิ่งเลิกไป
โอ้ดีเลย
ก็กะว่าเดือนนี้เอา28คนนะป้า อุ้ยป้า
อะไร
ยาคุมหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ไปฉีดสิลูก
ฉีดไม่ได้ป้าฉีดปุ๊บนี่นมใหญ่กินข้าวอร่อยหนูไม่ชอบ
เดี๋ยวมันจะอ้วนใช่ไหมล่ะ
แต่มันจะอ้วนนะป้า
นั่นเห็นไหมเอากินเป็นเม็ดดีกว่าลูก
กินไปเม็ดลูกศรไปงี้ป้า
ไปตามลูกศรลูก
หนูกินแบบยูเทิร์นกลับมา กินเม็ดหนึ่งแล้วก็ผู้ชายวันหนึ่งก็
ก็ เม็ดหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
21เม็ดก็21คน
นี่ดีมากเลยลูก
ชื่ออิงค่ะ อาชีพหลักคือเรียนค่ะอาชีพรอง หา บอกจากใจว่า ไม่ซิงแต่สดค่ะ เป็นช่างภาพค่ะชอบถ่ายรูปก็เลยเรียนเอกนี้แต่เกิดมาอยากถามตัวเองว่าเรียนไปจบเป็นอะไร <laughs> ไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่าเรียนไปก็ต้องมีกล้องตัวหนึ่งเก็บเงินซื้อค่ะ ถามว่าสดหรือผ่อนดูหน้าด้วย ผ่อนค่ะ สีสันเยอะนิดนึงนะคะเป็นคนจัดจ้านนะคะ ใครที่เอาเป็นภรรยาบอกได้คำเดียวเลยว่าคุณจะหาทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ หนูก็เฉยๆไว้ก่อนค่ะแต่ตอนนี้หนูก็ เริ่มเข้าได้เข้าเข็มแล้วค่ะ
ฤดูวางไข่เดือนไหนเนี่ย
เลยมา 3-4 เดือนแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้
ก็ไปทำงานเป็นสาวเป็นนักร้องคาเฟ่แล้วก็ได้แฟนเป็นคนขับแท็กซี่ค่ะ
ก็ในเวลากระพริบตาแล้วเหมือนผีเสื้อบินเนอะ
แต่ว่า
ผมก็ชอบเขาตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่จริงคนสวยๆในวิลล่าคาเฟ่ก็เยอะแยะนะแต่ผมไม่ค่อยชอบครับผมชอบเขาก็มีเสน่ห์ตรงหน้าตาเขานะครับเดินไปไหนมีแต่คนมองครับ
ค่ะ
เดินเข้าซอยดึกๆดื่นๆเนี่ยตี 1ตี 2เนี่ยหมาที่ว่าดูๆนี่เงียบกิ๊บ
มันคือที่มันเงียบคือมันงงว่าจะเห่าหรือจะหอนดีอะค่ะ